มีใครจำได้ไหมครับ ที่ว่าไอ้ที่ผมลงคลิปไปน้องนายนะครับ ส่งคลิปเพลงมาออดิชั่นนะครับ วันนั้นนะครับ จนมาถึงวันนี้ได้ทำดนตรีแล้วนะครับ ผมก็เลยพาน้องจากนครพนมมาทำดนตรีกับอาเจม <laughs> อาเจมอาจารย์เอ็มนาโนนนะครับ ลองไปฟังดูพี่น้อง แต่ว่ายังไม่ edit นะ ยังไม่ใส่ดนตรีสด ยังไม่เป็น master ให้พี่น้องได้ฟังก่อน พี่น้องเนาะพอเป็นน้ำจิ้มว่าเพลงนี้สีม้วนสำไหนที่สำคัญเราตามหานางเอก เอ็ม วี เพลงนี้ อยากได้สาวโรงงานโซนระยองชลบุรี ใครคิดว่าตัวเองเหมาะกับการจะเป็น เอ็ม วี เพลงนี้ ก็ลองทักหาประธานฮ่างเบิงเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ไม่สวยเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ขอแค่มั่นใจอินเขาเรียกอะไร acting การแสดงได้ จัดไปครับผม เอาฟังมึงพี่น้อง
ก็มันสมแล้วหนอวาสนาส่ำนี้สิเอาดีทางใดก็บ่ได้ไปต่อสมแล้วหนอความฮักบ่ต้องไปคือพอดีบ่พอพอสิยอมรับได้เฮาจึงตัวเสมอบ่กล้าไปรั้งไผให้มาจมกับใจที่ห่างๆหนาวหนาวสถานภาพงานบ่คู่ควรนวลเจ้าอย่าสิเอาชีวิตมาตกต่ำย่ำดิน พาเจ้าตากแดดพาเจ้าตากฝนคันสิอดทนอยู่ไปก็ทุกข์ยากยังขี่มอไซค์คันเก่าชีวิตอนาถาเจ้าบอกว่ามันบ่คู่ควรย้อนคอยพาเจ้ามาลำบากแม่นบ่ให้เจ้าพบพ้อกับความทุกข์ยากบืนล้มบืนตายกับความลำบากย้อนว่าเฮาบ่มั่งมีคือเขาย้อนคอยดึงเจ้าลงมาไว้ใส่ดินย้อนพากินแต่ข้าวข้างทางบ่ได้ตากแอร์กินของในห้างเจ้าสิร่วมทางกับอ้ายคงได้ส่ำนี้บุญบ่ถึงผู้เจ้านงเยาที่วาดฝันคงบ่แม่นคู่กันเฮาสิยอมรับไว้ให้ความลำบากมันสูญสิ้นลงไปตั้งแต่นี้คนไข้โอ้ยให้เจ้าไปเป็นนางฟ้า